ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกก็อีก2วันแล้วนะครับ ลอตเตอรี่ก็จะออกกันแล้วนะครับ ก็ <coughs> ก่อนจะไป ว่ากันวันนี้ผม นำสูตรเทียบล็อกเทวดาเงินล้านนะครับมาให้สมาชิกที่ต้องการนะครับพอดีมีคนสั่งมานะครับอยากได้แบบ ง่ายๆนะครับไม่ต้อง คำนวณมากนะครับผมก็เลยทำแบบสำเร็จรูปไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะค้นหาไอ้สูตรเทียบล็อก2ตัวมาบน1ตัว ก่อนพอดีมันอยู่เล่มไหนไม่รู้นะครับมันหลายเล่มนะครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับอ่ะก่อนจะไปว่ากันที่สูตรรัฐบาลก็มาลุ้นเวลากันก่อนนะครับก็จะมีนะครับนี่287593นะครับแล้วก็2ตัวก็177 176 77 78 97นะครับท่านก็ไปลุ้นดูนะครับ คือจะก่อทุนสักหมื่นถึง50,000กันนะครับ ได้ไปลุ้นรัฐบาลกันเต็มๆขอบคุณครับสำหรับท่านที่สั่งสูตร เทียบล็อกเทวดานะครับ คือ มีบางคนเคยเห็นผมสมัย <coughs> ที่ทำเป็น Facebook นะครับอยากได้แบบนี้ว่างั้นผมก็เลย ไปรื้อดูก็เจอแล้วนะครับอ่ะ นี่นะครับ ใช้กับเลขล่างได้ดีสุดได้ดีนะครับสูตรสำเร็จรูปทำง่ายและค่อนข้างตรงเหมาะกับ คนที่ทุนน้อยต้องการน้อยชุดหยิบลอตเตอรี่ช่วงโควิดอาวุธชีวภาพของโลก ทางออกที่เหมาะกับคนดิ้นรนอย่างเราๆนะเผื่อชีวิตจะฟุกก่อน ก่อทุนจากบุญพร้อม3ประตูเงินล้านมีสูตร3ประตูเงินล้านด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาดูกันนะครับเทียบล็อก ล่างเทวดาครับ4 ถึง 5ตัวนะครับบางงวดก็5ตัว ครับ ก็งวดนี้หน่วย ได้เลข2นะครับมาดูที่หน่วยเลข2นะครับก็จะมี0 4 9 8 7นะ อันนี้ก็5ตัวบางทีก็มาครบนะครับบางทีก็มาครบล่างเลยนะครับใน5ตัวนี้นะ ท่านใดก็แต่ว่าตัวสีแดงนะครับที่ผมติ๊กเอาไว้มีสิทธิ์เป็นตัวเด่นนะครับ นะนี่ นะก็หมายความว่า ต้องติด1 ถึง 2ตัวถ้า2ตัวก็หมายว่าครบล่างนะครับอ่ะ แล้วก็ เทียบล็อก2ตัว ล่าง เด่น2ตัวหมายว่าสูตรนี้ก็วิธีการคำนวณก็อยู่นี่นะครับท่านใดสั่งไปก็ ใช้เลยนะครับ งวดนี้ตกเลขอะไรดูสิ อันนี้ก็10บน10บน2ครั้งก็7บวก7ได้4นะครับ10ล่างได้8 8บวก8ได้6 6บวก4ได้10 7บวก7ได้4นะครับ4บวก4ได้8 8บวก8บวก4ได้2 2บวก2คงที่ก็เท่ากับได้4นะไปดูที่เลข4มีเลขอะไรนะครับวันนี้นะ วันนี้ข้างล่างก็จะเด่นไปที่5 3 8นะแต่ว่า5ไม่เด่นเท่าเพื่อนนะครับก็เหลือแค่3กับ8ก็หมายว่าวันนี้ เลขจะติด3กับ8นะครับในสูตรนี้เลข2ตัวนะครับ แล้วก็ เจาะ2ตัวล่างเทวดาวันนี้ก็อันนี้สูตรเจาะก็จะได้8ยืนรอง9นะครับเนี่ย ท่านใดที่เน้น8ก็มีโอกาสได้เงินแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ10หน่วยบนล่างนะครับ10หน่วยบนล่างก็ได้1กับ2นะครับแต่ว่าผมจะชี้ไปที่2กว่า1รองนะครับแล้วก็เจาะบนล่างเทวดาสูตรที่2นะครับอันนี้คือได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่าจะมาบนนะครับ เจาะบนล่างเทวดา2ก็ได้9กับ2นะครับอันนี้คือสูตรนะครับแล้วก็เทียบล็อกเทวดาอันนี้คือสูตรที่2นะ เมื่อกี้สูตรที่1นะสูตรที่1ได้5 3 8ตัด5ออก นะอันนี้ก็ได้เรียกอะไรงวดนี้นะครับ ท่านก็ใช้ง่ายนะครับ งวดนี้102 10ที่1 10ที่1 10ที่1คือ2บวกกันได้4 4บวก4ร้อยที่2 1ได้5นะครับได้5ครับก็มาดูที่เลข5นะครับงวดนี้ ในสูตรนี้ก็จะได้5 1 4ก็หมายว่าตัด5ออกนะ เท่านั้นก็จะมี4ตัวนะก็จะมี3 8 1 4นะสามารถจับด้วยกันได้นะจับใส่กันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขเด่นทั้งคู่นะครับ3 4 1 8นะครับแต่ว่า1นี่ด้อยเพื่อนอาจจะมาก็เหลือแค่3 4 8นะครับก็เหลือ3 4 8นะครับ อันนี้แล้วก็คือหน่วยวนพิเศษอันนี้ก็หน่วยวนเฉพาะกิจนะครับ หน่วยบนเฉพาะกิจอันนี้จะเป็น หน่วยที่เจาะเวลาที่เราตันไม่มีเลขอะไรแล้วเราก็ใช้สูตรนี้แทนนะครับเนี่ย ก็จะได้นะครับ หน่วยบนก็ได้1 2 3 4 5แต่ผมจะจิ้มไปที่2 3 5มากกว่าส่วน4ตัดออกนะครับไม่มา10หน่วยนะครับมือก็เหลือแค่1นะเหลือ1 2 3 5นะครับแต่ว่า2 3 5เด่นสุดหน่วยนะครับ แล้วก็เจาะ3ตัวตรงเงินล้านนะครับนี่คือสูตรนะครับ สูตรก็หลักร้อยได้1 3 5นะครับสูตรนี้นะครับแล้วก็10บน10บนได้9 2 3 9 9ได้สุดนะครับ9นะ9จะมาได้ก็ต่อเมื่อ เลขดังมากๆนะครับเขาก็ถึงจะเอา9มาได้นะครับ แต่9มา10หน่วยยากหน่อยแต่ก็มาได้คือ98นะครับ98 93มาได้อยู่ นะก็เลยถ้าดูก่อนว่าเขา ดังตัวไหนนะครับแล้วก็หน่วยบนอันนี้หน่วยบนตามสูตรของ สูตรนี้นะครับ หน่วยบนสูตรนี้ก็คือได้1578นะ เมื่อมาจับ3ตัวก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ นะ แต่ไอตัวสีน้ำเงินผมตัดออกนะครับมันคือมันไม่มาตรงนะครับมัน ไม่มาตรงโต๊ะแต่แหละผมก็เลยเอาออกนะครับเนี่ย ไอ้3ตัวที่ผม ทำสีแดงเอาไว้ถึงจะออกนะตรงโต๊ะนะครับหมายว่าอันนี้คือตรงโต๊ะนะครับเนี่ย ก็คือสูตรนี้ถ้ามาก็คือจะมา4ชุดสีแดงอะไรนะครับเป็น แต่2 3 1ที่ผมไม่ ให้สีแดงเพราะว่าผมให้เป็น3 2 1ไปแล้วมันชุดเดียวกันนะครับ นะก็นี่ไอชุดสีแดงเนี่ยมาตรงโต๊ะนะครับมาตรงโต๊ะนะ ก็จับไว้นะครับ4ชุดนี้นะครับท่านใด เห็นว่ามันเข้า3ตัวตรงโต๊ะนะครับก็อยากสั่งสูตรก็ค่อยสั่งนะครับ แต่ผมจะส่งมาให้สมาชิก คนที่เขาเข้ามานะครับ คอมเมนต์นะครับเห็นมาหลายงวดแล้วนะครับตั้งแต่ผมทำอยู่ Facebook ว่างั้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือ2ตัวนะครับตามหลักนะครับตามตัวตามหลักที่มันจะออกงวดนี้ก็คือมี2 3 8หลัก10นะครับเอาตามหลักนะ ที่มีโอกาสออกที่สุดนะครับ5นี้ด้อยสุดนะครับ5นี้ยังไม่ชัดนะครับ5เดี๋ยวว่ามาหน่วยได้อยู่นะครับ ถ้า2ก็2 1 2 5 2 7 2 8ครับแต่ว่า28นี้ผมให้ด้อยสุดนะ เพราะว่ามันเป็นแต้มบวยแต่ก็มาได้อยู่นะครับ ถ้ามากับ5 2 8เนี่ยนะครับมันได้อยู่เพราะเป็นเลขรถพ่อผมนะครับกับบ้านเลขที่นะถ้านอกจากมันจะเคลื่อนนะครับ แล้วถ้า3ก็3 1 3 8 3 9นะครับ ถ้า8ก็8 0 8 2 8 3 8 8 9 8นะครับอันนี้คือ มี3หลักนะครับตัวสีแดงมีโอกาสนะครับตัวสีแดงก็ติ๊กเอาไว้นะครับนะ แล้วก็แต้มรวม3ตัวบนนะครับ ก็จะมีเน้นแต้ม6รองแต้ม3 5 8นะครับอันนี้คือแต้มรองนะครับ แล้วก็จับจากครบล่างอันนี้สูตรครบล่างนะครับสูตรเพิ่มเข้ามานะครับก็คือนี่ครับนี่ ก็จะจับได้4 8 8 4 3 9 9 3 9 7 9 8 8 8ส่วน14กับ16ผมจับตามแต้มนะครับ ผมจับตามแต้ม6กับแต้ม5นะครับ คือแต้ม5ที่จะมาได้คือต้อง1กับ4นะครับถ้าไม่ใช่ตัวอื่นก็ไม่มานะครับ7 8 8 7นี่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าแต้ม5ที่บังคับก็คือ1กับ4คือต้องมี4นะครับ แต้ม5ที่จะมาได้คือต้องมี4นะครับ แล้วก็2ตัวบนตามสูตรนะครับ อันนี้2ตัวบนตามสูตรก็ได้ประมาณนี้นะถ้าติด5ก็จะมี0 5 5 1 2 5นะครับ ติด8ก็8 0 8 2 8 3 8 8 9 8นะครับติด2ก็2 1 2 5 2 7 2 8ติด3ก็3 1 3 8 3 9นะครับแต่ตัวสีแดงมีโอกาสออกตรงนะครับ คือสูตรผมเป็นสูตรตรงนะครับสูตรที่ผมดับตรงๆก็ให้ไปนะครับ หลัก7ที่จะมาได้ก็คือ7 7ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นไปอยู่หน่วยนะแต่ถ้าเป็นเลข ยกเว้น97นะครับ ยกเว้น97กับ77ซึ่งเป็นเลขตัวเดิมนะครับก็มาได้นะครับแล้วก็มาดูนิมิตเทวดานะครับสำคัญมากนะครับก็อันนี้คือ น้องที่ไต้หวันครับฝันของผม เป็นงวดที่3แล้วนะครับ อันนี้นิมิต เห็นหลวงปู่แฟบนะครับตอนท่านสิ้นนี่อายุ88 89นะครับ เห็นผมคุยอยู่กับพระเห็นผมในสมมติจะออกนะครับอย่างนี้นะครับก็คือเลข ที่บ้านนะ เพราะงวดนี้เลขผมไปเน้นที่เป็นเลขที่บ้านนะครับ แล้วก็เบอร์บัญชีนะครับกับวันเกิดนะครับ ถ้าเป็นเบอร์เธอก็สลับข้างนะครับสลับข้างนะ คือไม่ออกตรงอ่ะแต่สลับข้างออกนะ เข้าใจความหมายนะครับถ้าในมีเบอร์โทรผมก็จะเข้าใจนะครับ ถ้าเกิด3ตัวยังอยู่นะครับ ในนั้นก็สลับข้างเอานะครับก็จะได้ตรงนะเบอร์โทรผมนะ คือมันจะมา 4-5 งวดติดจริงเลย <laughs> พวกเราหัวเราะมีแววมีแววนะแต่ว่าถ้า7มาหามนะครับ ถ้า7มาเบิ้ลหน้ากับหามนะครับถ้า7มาบนนะครับ เห็นผมก็จะมี7 7 7เด่นนะครับรอง8กับ9ที่จริงมี7กับ9แหละนะ เบอร์โทรผมแหละแต่ว่าพอดีในมิตรมันมี8มันมีพระด้วยนะ มันมีหลวงปู่ด้วยนะ หลวงปู่เป็น8แล้วก็ถ้าเกิดจะออกเกี่ยวกับผมก็เบอร์โทรบ้านเลขที่แล้วกันนะ8ก็เป็นหลักร้อยไป นะครับ อย่างไม่ก็7 7เป็นหลักร้อยนะครับ8มา10หน่วยนะ รอง9นะครับนี่เลขรถพ่อผิดไป1แต้มนะครับหรือรถ chopper นะครับรถ chopper เลขอะไรท่านก็ ไปดูในคลิปที่ผมอัดไปคลิปที่แล้วนะครับ แต่ผมนี่มีส่วนตัวนะครับอันนี้เห็นญาติชื่อไปนะครับญาติชื่อไปนี่ก็คือ มี8นะ จูงจักรยานคันเล็กน้องมังกรนะ จักรยานคันนี้ถ้าเห็นนะครับมันจะออก ตัวเดิมนะเพียงแต่ว่า9กับหัวนะครับ9กับหัวนะ9กับหัวแล้วก็ไปอยู่หลักร้อยด้วยนะครับแต่ไม่มาหลัก10หน่วยนะ หลังจากกลับเป็น6แล้วก็คือไม่มา10หน่วยต้องอยู่ร้อยนะครับท่านใดรู้เบอร์โทรผมเนาะ จูงจักรยานคันเล็ก น้องมังกรไปที่บ้านเก่าท่าน้ำผมก็บอกว่ายังมีเลขเก่าวนเวียนอยู่นะครับ ส่วน เลขลาววันนี้ก็คงจะออกบ้านเลขที่นะครับ59593หรือไม่ก็ออกเลขล่างนะครับ93เนี่ยออกเลขล่างได้นะครับเพราะว่า ข้างล่างมันเด่น3เด่น3เด่น4เด่น8ใช่ไหมครับ เกิด4ไม่มาก็อาจจะมากับ อาจจะมาเป็น38 39 93นะครับอ่ะ ส่วนท่านใดที่ โอนค่าน้ำมันมาช่วยนะครับผมไปถามแต้มมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าแต้มคือเลขอะไรนะครับช่วงห่างแต้มนะครับ รอสักครู่นะครับ ได้ไปแล้วนะครับผมไปดูแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ เมื่อกี้ ไปดูโพยนะครับ ท่านให้มานะครับ มันจะมี2แต้ม3แต้ม5แต้มนี่คืออันนี้คือเน้นนะครับเน้นช่วงห่างแต้มนะครับ รองก็คือ7กับ8นะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ตามช่วงห่างแต้มนะครับ ถ้า2แต้ม ก็จะมี97นะครับ97นะ31นะ 31 35นะ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปนะครับช่วงหางแต้มนะครับ แล้วก็ ก็มีแค่นี้นะครับ9 7 3 1 3 5นะครับ3แต้มก็จะมี25นะครับ25 27นะ27เนาะ นี่ แล้วก็5แต้มก็5แต้มก็27นะถูกแล้วนะครับแล้วก็ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้า7แต้มก็07นะครับ80 83 83ก็5แต้มนะครับ83ถ้าติด7ติด8ก็นี่นะครับ ก็จะ07 80 83อันนี้ช่วงห่างแต้มนะครับ นะนี่ อันนี้ถ้าจับตามช่วงห่างแต้มก็จะมีแค่นี้นะครับเนี่ย ผลการรู้ช่วงห่างแต้มก็จะทำให้น้อยชุดนะครับแบบรูปบนล่างนะเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ7ชุดนะครับ9 7 3 1 3 5นะครับ25 27 07 80 83อันนี้คือยังไม่ได้กลับนะครับ ท่านก็ไปกลับไปเองอันนี้คือเอาถ้าเอาตามช่วงห่างแต้มนะครับที่แกะมาจากสวรรค์นะครับนี่ แต่เขาให้ช่วง2 3 5แต้มเน้นนะครับ7กับ8นี่เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับนี่ ถ้าตาม2 3 5แต้มก็จะได้9 7 3 1 3 5 2 5 2 7 8 3นะครับก็จะมีตัวรองสุดก็คือ07กับ80นะครับอันนี้ ถ้าเอาตามแต้ม2 3 5ก็จะมี6ชุดนะครับ6ชุด6ชุดเน้นนะครับ แต้มรองก็จะมีแค่07 80นะครับที่เหลือเป็นเน้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย21ก็ลืมไป21ซื้อ21ไม่ได้21มันแต้มเดียวเนาะ21ไม่ได้ลืมไป ดูก่อนถ้าผมนิมิตเห็นดัชนีนะค่อยจะเป็น21นะพรุ่งนี้ค่อยมาย้ำอีกทีนะครับอ่ะก็พอกันแค่นี้สำหรับท่านใดจะวิวลาวก็อย่าลืมนะครับ287 593 177 176 77 78 97เผื่อก่อทุนสัก 2-5 หมื่นนะครับขอบคุณครับ